นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอเปิดไมค์ก่อน อ่ะโอเค หัวหน้าห้องอยู่ไหนครับ ดีมาก โอ้ยหัวหน้าห้องสวยเนาะวันนี้เนาะ ชมก่อนเลยนะครับ เด็กค่าย ค่ายไหนกันไม่รู้ อ่ะวันนี้ นะครับก่อนที่เราจะเรียนกัน คุณครูจะแจ้งนักเรียนว่า วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องหลักธรรมของพระพุทธศาสนา แต่ก่อนจะเรียนนั้น เมื่อคาบที่แล้วนะครับ ครูสอนในเรื่องของ อ่าหลักธรรม การเดินทางสายกลางจำได้ไหมเดินทางสายกลาง หลักธรรมคืออะไรลูก อะไรนะมัชฌิมัชฌิคืออะไรลูกมัชฌิอะไร
มัชฌิมาปฏิปทา
เก่งมากตบมือเพื่อนหน่อยครับ โอเค มัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าการเดินทางสายกลางนะครับ การเดินทางสายกลางของพระพุทธเจ้า ไม่ตึงมากและไม่หย่อนนะครับจนเกินไป ต้องเดินกลางๆนะครับ ดูสถานการณ์ด้วย อ่ะวันนี้แหละ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะครับ เริ่มไปเนาะ หลักธรรมแรก อิทธิบาทสี่ อ่าอิทธิบาทสี่นักเรียนรู้จักคำว่าอิทธิบาทสี่ไหม อิทธิบาทสี่คืออะไร อิทธิบาทสี่คืออะไรลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้ยกมือขึ้นเลย อิทธิบาทสี่คืออะไร
เป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาใช้เป็นวิธีการแก้ปัญหา
อ่าวิธีการแก้ไขปัญหา เหมือนเราเปรียบเทียบว่าอริยสัจสี่ก็คือการแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์นะครับ มันมีอะไรบ้างอริยสัจสี่ คือ
ทุก
ทุกข์ สมุทัยนิโรธและมรรคนะครับ เชื่อมโยงกัน นะครับ ทุกข์คืออะไรลูก อ่าความทุกข์ยากใช่ไหมเกิดจากปัญหา เมื่อเรามีปัญหาเรามีความทุกข์หรือความสุข
ความทุกข์
ความทุกข์อย่างเช่น อย่างเช่น
อกหัก
อกหัก อ่าอกหักเรามีความความสุขไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมเรามีแต่ความทุกข์ ต่อไปอีกอะไรอีกครับ ปัญหาอะไรอีก อะไรนะ
อากาศร้อน
อากาศร้อนเป็นทุกข์ไหม
เป็น
เนื้อตัวเหนียวเนื้อหนาไหม
เหนียว
เหนียววิธีแก้คือ
อาบน้
อาบน้ำตอนนี้เราอาบได้ยัง
ำ
ยัง การแก้ไขคือต้องเปิดพัดลมให้มันเย็นหรือให้มันระบายออกนะครับ ต่อไป ทุกข์เรารู้แล้วสมุทัยคืออะไร
สาเหตุของปัญหา
ถูกต้องปริสานี่เธอเก่งนะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะปริสาสมุทัยคือสาเหตุของปัญหา
ใช่ค่ะ
เธอร้อนร้อนเกิดจากอะไรสาเหตุของมัน
อากาศของประเทศไทยร้อน
เออ อากาศใช่ไหมลูกอากาศ แฟนไปมีคนใหม่หรือว่าเราอกหัก สาเหตุเกิดจากอะไร
เขาไม่รักเราแล้ว
เขาไม่รักเราแล้วอ่ะมีหนึ่งสาเหตุนะ
ไหว
เราไม่สวย
เขาไม่เอา
เราไม่มีตังค์ให้เขาแล้ว
เราไม่มีตังค์คือเราจน
ใช่
อะไรอีกลูก
เราอ้วนจนเกินไป
เราอ้วนจนเกินไป
เจอคนที่ดีกว่า
อันนี้อันนี้พูดให้ใครหรือเปล่าลูก
ไม่ครับปัญหาครับ
อ๋อปัญหามา
เขาไม่ชอบคนอ้วน
พอแล้วนะครับ หน้าตาไม่ดี เขียนคิ้วโก่งเกินไป หน้าตาเหมือนจะไปเล่นลิเกก็ไม่เขาก็ไม่เอานะครับเนาะฉะนั้นแต่งหน้าพอสมควร ไม่ได้แต่งตอนเช้าอ่อนตอนเย็นนะครับ ข้อสามคืออะไร
นิโรธ
นิโรธคืออะไรครับน้องแม็ก
ดับทุกข์
อ่าดับทุกข์เมื่อเกิดปัญหารู้สาเหตุ ดับทุกข์คืออะไร แฟนไปมีคนใหม่อกหักการดับทุกข์คือ
จัดการความรู้สึก
เด็กไม่ดีจากการความรู้สึก
เพื่อน
จัดการยังไงลูกจัดการยังไงปรึกษาเพื่อนที่เขาบอกว่าปรึกษาเพื่อน
ระบายให้เพื่อนฟัง
ระบายให้เพื่อนฟัง
รัก
ร้องไห้
รักตัวเอง
รักตัวเองให้มาก
รักตัวเองให้ได้
เอาหัวหน้าห้องตอบสักข้อสิลูก
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงยังไงลูก
ทำให้สวยขึ้น
เออเชงเชงนะเชงอ้าวต่อไปข้อสี่ครับลูกมรรคมรรคคืออะไร
วิธีหรือ
อ่าเรารู้สาเหตุแล้วรู้เลยเราต้องรู้หรอกวิธีการจัดการในการดับทุกข์เมื่อทุกข์มันอยู่ที่ใจเรา เราต้องดับที่ใจเราใช่ไหม
ใช่
เออ อย่างเธอเห็นแฟนเธอเนี่ยไปซ้อนท้ายหรือว่าไปขับรถมอเตอร์ไซค์คนอื่นนั่นเนี่ย วิธีการดับทุกข์ของเธอคืออะไร ฮะปล่อยใช่ไหมปล่อยวางนี่แหละลูกปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางแต่สถานการณ์จริงใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าเพื่อนบอกว่าใช่เห็นไหมเพื่อนคนดีนะครับ
อะไรนะ
เพื่อนคนดีนะครับอ่ะโอเค เรารู้หลักธรรมแล้วต่อไปอิทธิอิทธิบาทสี่คืออะไร หลักธรรมอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่อยู่ตรงไหนเนาะ อ่าอะไรลูกใครตอบเมื่อกี้ใครตอบ ตอบว่า
หลักธรรมสี่ประการ
หลักธรรมอะไรละสี่ประการ
ไม่
หลักธรรมอะไรลูกสี่ประการ อิทธิบาทสี่คือ
ปานาไม่นั่นปะ
ไม่ใช่ปานาลูกนะมันศีลห้าลูกเอ้ย
ไม่ใช่
ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ฉันทะคือความพอใจ ฉันทะวิริยะวิริยะคือความ มานะอดทน ฉันทะวิริยะจิตตะคือจิตใจที่ฝักใฝ่ในเรื่องที่ดีงามนะครับ แล้วก็วิมังสา อ่าพิจารณาไตร่ตรองว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตอบเนี่ยมันถูกไหมนะครับ นี่คืออิทธิบาทสี่ อ่ะมีหลักธรรมอะไรอีกไหมที่ ที่เรียนแบบว่าอุ้ยหนูอยากจังเลยอยากอยากจะทราบจังเลยอ่ะรู้อยากหลักธรรมอะไรไหมลูกสังอะไรสังอะไร
สังฆวาส
สังฆวาส สังฆวาสไม่ใช่หลักธรรมลูก
สังฆทาน
อ่ะ สังคหวัตถุสี่
อ๋อ
อ่าลืมหมดแล้วมีอะไรบ้างทาน ปิยวาจา อัตถจริยาสมานตตา อะไร
กัลยาณ
อ่านะครับอ่ะโอเค นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจก เอกสารแจก เขาเรียกว่าอะไรกระดาษนุนะครับให้กับคนละหนึ่งแผ่นกลุ่มละหนึ่งแผ่นนะให้ให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมารับกระดาษนุลูก อายจังลูก อ่ะนักเรียนนักเรียนเสร็จกันหรือยังลูก โอ้โหกลุ่มนี้อลังการงานสร้างนะครับสวยงามมากเนาะโอ้กลุ่มนี้ไม่ใช่ย่อยน่าจะได้ A บวก นะครับโอ้สวยงามดูตัวหนังสือที่เขียนนะสวยจัง
นี่ค่ะ
เฮ้ยสวยจริงๆนะอันนี้อันนี้ไม่ได้ ยอนะแต่
เหมือนพิมพ์เลยอ่ะ
เกิน อ่าโอเคสวยอ่าทุกคนตั้งใจทำดีมากเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน นะครับ กลุ่มเธอมีสองคนใช่ไหมสามคนแต่ไม่สบายหนึ่งคนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนออกมาช่วยสักหนึ่งคนเลือกคนที่หน้าตาดีที่สุดออกมาช่วยจับ จับไอ้นี่หน่อยอ่ะกลุ่มแรกใครอยากนำเสนอ อ่ะมาข้างหน้าเลยครับตบมือเขาหน่อย ดีเสร็จเลย อ่ะมาดูกลุ่มแรกนะครับในการนำเสนอหลักธรรมคำสั่งสอน
แนะนำตัว
แนะนำตัวด้วยกันลูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตนาวดีทองร่ม วันนี้จะมานำเสนอ พรหมวิหารสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเชียร์มาออมสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรากรทองเดีย เราจะมารู้จักพรหมวิหารสี่กันนะคะ มีสี่ข้อ หนึ่ง เมตตาคือความรักใคร่ปราณี อยากให้เขามีความสุข มีจิตอันเผื่อแผ่
อ่ะพอแล้วลูกไป stop คลิปพอไปไปไกล
ยังไม่ได้
อ่ะกลุ่มที่สองออกมาครับนำเสนอ
ให้หนูไปช่วยไหมคะ
อ่าเชิญตบมือเพื่อนหน่อยครับนี่มีจิตอาสา สวยแล้วยังมีจิตอาสาอีก
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนุสราสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจันทร์สินขวัญธรรมกุลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนายพานุวัฒน์ทองค่ะ
จะมาพูดเรื่องหลักคำสอนนะคะ จะเริ่มต้นด้วยหลักจริยธรรมนะคะ ความกตัญญูกตเวทีคือรู้จักบุญคุณและตอบแทนบุญคุณ
อ่าเสียงตบมือครับจบการแสดงนำเสนอแล้วอ่ะยัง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 เดี๋ยวคุณครูขอเสริมหน่อยนะครับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับมันมีอยู่เยอะมากนะครับอย่างเพื่อนยกมาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออริยสัจสี่นะครับหรือว่าสภาพแห่งการ แห่งทุกข์นะครับก็มีไตรลักษณ์ไตรคือสามนะครับสามการ เอ่อเริ่มจากอนิจจังทุกขังอนันตาหรือว่าอนัตตานั่นเองนะครับ แล้วก็หลักของจริยธรรมก็คือความกตัญญูนะครับทุกศาสนาจะสอนให้คนรักกัน เคารพกันนะครับแล้วก็กตัญญูต่อผู้มีพระคุณอ่าขอเสียงตบมือให้กลุ่มที่สองครับ นักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขอดูงานก่อนเนาะว่าถึงไหนแล้วนะครับอ๋อเรื่องนี้หนูได้เรื่องอะไรลูก
สอบปากกาหน่อยค่ะ
ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา โอเคสวยงามหนูระบายสวยสีสวยมากเลยลูกดีมากอ่ะเดี๋ยวรอ present นะครับ หนูทำเรื่องอะไรลูก
อริยสัจสี่ค่ะ
อ๋อโอเคสวยไง
สวยไหม
สวยสวย นะครับ อ่าหนูทำเรื่องอะไรครับลูก หลักคำสอนโอ้สวยอ่ะเธอวาดภาพสวยมากเลยนะครับเนื้อหาก็ดีนะ เออ อันนี้คืออะไรลูก
ทำงานกันค่ะทุกคน
ไตรสิกขา อันนี้คืออะไร อันนี้คืออริยสัจสี่เนาะเอาทำไมมีอ๋อสี่อยู่นี้โอเค เดี๋ยวรอ present นะครับ
ได้ค่ะ
อ่าหนูทำเรื่องอะไรลูกการปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ โอเคดีมากอ่าหนูหนูเสร็จกันยัง
แป๊บนึงค่ะระบายสีอยู่ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
โอเค กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้น ยกมือเลยลูก เสร็จแล้วยกมือขึ้นเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเค กลุ่มหัวหน้าเสร็จยังลูก
ยังค่ะ
แป๊บหนึ่งหัวหน้ายังบอกแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้หนูทำงานแล้วออกมานำเสนอ แต่หนูทำเสร็จแล้ว คุณครูจะให้หนูมานำเสนอหน้าห้องเรียน เริ่มจากกลุ่มไหนก่อนครับ ยกมือขึ้นเลยอยากอยากพูดก่อนเลย อ่ะเชิญครับขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรินทร์ผล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมานิสาน้อยแสงค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนายภานุไม่คล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาทิพย์ เพียงโพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร สุขเรื่องมีครับ
วันนี้กลุ่มเรานะคะจะมานำเสนออริยสัจสี่ค่ะอริยสัจสี่เนี่ยคือความจริงที่นำมาใช้ประโยชน์ให้แก่ชีวิตเป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาแก้ปัญหาในชีวิตของมนุษย์ค่ะอริยสัจสี่เนี่ยมีอยู่สี่อย่างนะคะคือหนึ่งทุกข์คือปัญหาต่างๆของมนุษย์ค่ะอย่างเช่นความเดือดร้อนเรื่องเงินการตกงานแล้วก็การเจ็บป่วยค่ะแล้วก็ข้อที่สองคือสมุทัยสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์หรือสาเหตุของปัญหาค่ะก็คือการที่เราเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยคือการที่เราใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็การที่เราตกงานก็คือเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยตกต่ำค่ะแล้วก็สามนิโรธค่ะคือความดับทุกข์หรือภาวะที่หมดปัญหาค่ะอย่างเช่นการที่เราเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยเราก็ควรใช้เงินอย่างประหยัดค่ะแล้วก็ข้อที่สี่มรรคคือวิธีหรือแนวทางปฏิบัติเพื่อกำจัดสาเหตุแห่งทุกข์ค่ะก็คืออย่างมีองค์ประกอบอยู่แปดอย่างนะคะคือสัมมาทิฏฐิค่ะแล้วก็สองสัมมาสังกัปปะสามสัมมาวาจาสี่สัมมากัมมันตะห้าสัมมาอาชีวะหกสัมมาวายามะเจ็ดสัมมาสติและแปดสัมมาสมาธิค่ะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
อ่าตบมือลูก อ่าเดี๋ยวเพิ่งไป อ่าเห็นไหมนักเรียนเห็นไหม การร่วมมือร่วมใจทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ผลงานจะออกมาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายมือนะครับ หรืออ่าเนื้อหานะครับ คุณครูคิดว่าตรงนี้ครบแล้ว แต่คุณครูชอบชอบอะไรรู้ไหมนี่ไงลูก ขอโทษนะลูกมรรคมีแปดประการ เขาได้แตกย่อยออกมาให้เรารู้ว่ามรรคแปดประการมีอะไรบ้าง หนึ่ง สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคือดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมาสัมกัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสตินะครับระลึกชอบ และสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบนะครับ งั้นกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนนะครับ คุณครูขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งลูก ขอบคุณมากครับ เดินทางมาตั้งหลายกลุ่มแล้ว ต่อไปกลุ่มสุดท้ายลูกมา อ่าเสียงตบมือให้กลุ่มสุดท้ายนะครับ วันนี้เพื่อนไม่มาหนึ่งคนเนาะไม่สบายคุณครูขออาสามาจับให้เพื่อนหน่อยลูก จิตใจดีสวยนะ หน้าตาสวย
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววิสารัตน์ เสรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภารีสุนทรธรรมกุลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนายภานุพลทองค่ะ
วันนี้นะคะจะมาเสนอเรื่องหลักคำสอนนะคะ พระพุทธศาสนามุ่งเน้นการพ้นทุกข์ให้รู้จักวิธีการดับทุกข์มีหลักคำสอนมีมีหลักปฏิบัติที่เป็นจริยธรรมคุณคุณธรรมและศีลธรรมค่ะ เริ่มที่หลักศีลธรรมนะคะ ได้แก่โอวาทปาติโมกข์คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง แต่ทำแต่ความดี ที่พระศาสนาสอนอริยสัจสี่คือหนึ่งทุกข์สองสมุทัยสามนิโรธค่ะ และก็สี่มรรคนะคะ สภาพแห่งทุกข์นะคะ คือหนึ่งอนิจจังสองทุกขังสามอนัตอนัตตาค่ะ มาที่หลักจริยธรรมนะคะ ความกตัญญูกตเวทีคือรู้จักบุญคุณและตอบแทนบุญคุณ ต่อมาหลักคุณธรรม พรหมวิหารสี่เป็นหลักคำสอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันประกอบด้วยสิบประการคือหนึ่งเมตตาสองกรุณาสามมุทิตาสี่อุเบกขาค่ะ
อ่า นี่เป็นหลักคำสอนของภาพรวมนะครับ อันนี้เป็นแค่หน่วยย่อยนะครับ เรามีหลักคำสอนเยอะแยะมากมายหลายประการนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรลูก ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งหกอย่างหกหลักคำสอนนะครับ ที่เราต้องเรียนกันต่อไป อ่ะ กลุ่มนี้ดีไหม อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยลูก อ่ะ สุดท้าย อ่ะ นักเรียนครับ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาได้หลายๆหลักคำสอนนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนจะนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับ นักเรียนอยู่ป หก แล้ว ปีหน้านะครับ อีกข้างหน้าหนูก็ต้องเดินเข้ารั้วมหาวิทยาลัย ครูอยากให้หนูทุกคนนะครับ ใช้หลักคำสอนในการแก้ไขปัญหา ดำเนินชีวิตนะครับ ทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีขวากหนาม มันจะมีมาร มีอุปสรรค ฝ่าฟันไปให้ได้ อดทน พยายามนะครับ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ สุดท้ายนี้ชั่วโมงหน้าคุณครูจะให้พวกหนูเนี่ยนะครับ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับ พระไตรปิฎก นะครับ แต่เป็นชั่วโมงหน้านะลูกนะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอขอบคุณและขอบใจนักเรียนที่ให้ความร่วมมือในการเรียนของครูนะครับ และการสอนขอบคุณมากครับ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู
ขอบคุณค่ะ